안녕하세요 สวัสดีค่ะ เรียนภาษาเกาหลีกับโรงเรียนแม้นศรีกรุงเทพโดยอาจารย์แอนค่ะ คลิปนี้อาจารย์ก็มีตัวอย่างข้อสอบการฟัง EPS-TOPIK 듣기 มาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นการฟังแล้วก็เลือกคำกริยาที่ตรงกับรูปภาพนะคะ เราลองไปดูลักษณะของข้อสอบแนวนี้กันเลยนะคะ ข้อสอบนี้นะคะ โจทย์ก็จะถามว่า 지금 무엇을 하고 있습니까 อีกรอบนึงนะคะ 지금 무엇을 하고 있습니까 지금 แปลว่าตอนนี้ 무엇 무엇 คำนี้นะคะ 무엇은 무엇 คำนี้แปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็ 하고 있습니까 하 하 คำนี้มาจากฮาดานะคะฮาดาคำนี้คือทำกริยานะคะทำกริยาทำกริยาต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ go 있습니까 go 있습니까 อันนี้จะแปลว่ากำลังนะคะ เพราะฉะนั้น 지금 무엇을 하고 있습니까 จะแปลรวมว่าตอนนี้กำลังทำอะไรนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไร ลักษณะของข้อสอบก็คือโจทย์จะมีรูปภาพคำกริยามาให้นะคะ เหมือนเดิมเลย มีรูป แล้วก็เขาจะมีรูปคำกริยาต่างๆมาให้เรานะคะ อาจจะเป็นนั่งกินเดินนอนอะไรแบบนี้ เป็นคำกริยาต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็บวกกับตัวเลือกมาให้เราสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ลักษณะข้อสอบก็คือจะมีอยู่แค่นี้นะคะ คราวนี้เราก็ต้องฟังให้ได้ว่าข้อหนึ่งเนี่ยโจทย์พูดคำกริยาว่าอะไรตรงกับรูปภาพที่เราเห็นไหมอย่างเงี้ยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ เราก็ค่อยๆไล่ดูไปทีละตัวทีละตัวนะคะ ถ้าเจอข้อไหนที่ตรงกับรูปภาพเราก็คือเราก็เลือกข้อนั้นได้เลยนะคะ อาจารย์อยากให้ไปดูเรื่องของคำตอบกันนิดนึงนะคะคำตอบข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่นะคะ โจทย์จะตอบในลักษณะนี้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ จะเป็นคำกริยาคำกริยาที่เขาพูดมานั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยคำว่า go 있습니다 หรือว่าคำกริยาแล้วตามด้วย습니다 หรือว่า 비읍니다 นะคะ คราวนี้ go 있습니다 คำนี้จะแปลว่ากำลัง แล้วก็ส่วน습니다 비읍니다 อันนี้คือการลงท้ายนะคะ ลงท้าย แบบสุภาพนะคะ แบบสุภาพแล้วก็เป็นทางการนะคะสำหรับนี้ คราวนี้ตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ เขากำลังกิน กินภาษาเกาหลีคือ먹다นะคะ 먹다 먹다แปลว่ากิน คราวนี้เนี่ยเวลาเป็นคำตอบนะคะ เขาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ 먹 แล้วก็บวกกับตัวเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่น 먹고 있습니다 먹고 있습니다 หรืออีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น 먹 ถ้าเป็นลงท้ายด้วย 습니다เนี่ยนะคะ จะเป็น 먹 แล้วก็ 습니다 จดอาจจะบอกนี้ 먹고 있습니다 먹습니다 คราวนี้นะคะ อันนี้ก็คือกิน ตัวนี้นะคะ 먹 คำนี้แปลว่ากินนะคะ สิ่งที่เราต้องฟังให้ได้ก็คือตัวนี้ 먹고 있습니다 먹 먹 แปลว่ากิน 먹습니다 นี่นะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ เขากำลังดื่มกาแฟ ดื่มนะคะ อาจารย์ยกคำว่าดื่มมาคำเดียวแล้วกัน ดื่มภาษาเกาหลีคือ 마시다 마시다นะคะ ถ้าเป็นบอกว่ากำลังดื่ม ก็จะกลายเป็น 마시 마시고 있습니다 마시고 있습니다 ต่อมานะคะ ถ้าเป็นรูปของพิอุบนิดาซึมนิดานี้นะคะ จะเป็น มาชี มาชีตัวนี้ จะเป็นมาชิมนิดา นะคะ 마시고 있습니다 หรือว่า 마십니다 ตรงนี้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องฟังให้ได้ก็คือคำนี้นะคะ 마시다 마시다แปลว่าดื่ม อันนี้ก็จะเป็นคำว่า 마시เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปที่อุบนิดาเนี่ย เขียนว่า 마십니다 แต่เวลาอ่านจริงอ่านว่า 마십니다นะคะ เราก็จะได้ยินคำว่า 마십니다 ถ้ากรณีคำกริยาไม่มีตัวสะกดเนี่ย เวลาเราฟังเนี่ย ก็คือให้เอามอม้าเติมเข้าไปแล้วก็ตามด้วยคำว่านีดา อย่างเช่น 마시다คำนี้ก็จะเป็น มาชิมนีดา พร้อมจะทำข้อสอบกันหรือยังคะ อาจารย์มีตัวอย่างข้อสอบมาให้ทำสองข้อค่ะ เราลองไปทำกันเลยนะคะ
일 번 문제입니다.
지금 무엇을 하고 있습니까?
일,
머리를 감고 있습니다.
이,
청소를 하고 있습니다.
삼,
음악을 듣고 있습니다.
사,
음식을 만들고 있습니다.
다시 들으십시오.
지금 무엇을 하고 있습니까?
일,
머리를 감고 있습니다.
이,
청소를 하고 있습니다.
삼,
음악을 듣고 있습니다.
사,
음식을 만들고 있습니다. 이 번 문제입니다.
지금 무엇을 하고 있습니까?
일,
운동을 하고 있습니다.
이,
공부를 하고 있습니다.
삼,
연필을 사고 있습니다.
사,
신문을 보고 있습니다.
다시 들으십시오.
지금 무엇을 하고 있습니까?
일,
운동을 하고 있습니다.
이,
공부를 하고 있습니다.
삼,
연필을 사고 있습니다.
사,
신문을 보고 있습니다.
เป็นยังไงกันบ้างคะทำข้อสอบกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะโจทย์ถามว่า 지금 무엇을 하고 있습니까? เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะคะว่าโจทย์พูดอะไรบ้าง
지금 무엇을 하고 있습니까?
일,
ข้อหนึ่ง
머리를 감고 있습니다.
리를 감다. 감고 있습니다.
이,
청소를 하고 있습니다.
청소, 청소를 하다.
삼,
ข้อสาม
음악을 듣고 있습니다.
음악을 듣다.
사,
ข้อสี่
음식을 만들고 있습니다.
음식을 만든다.
ข้อหนึ่งเนี่ย 머리를 감다 หรือว่า 머리를 감고 있습니다 นะคะ อันนี้แปลว่า สระผมค่ะ อืม ข้อนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อสอง 청소를 하다 청소 คำนี้แปลว่าทำความสะอาดนะคะ เวลาโจทย์พูดก็คือ 청소를 하고 있습니다 นะคะ ต่อมาอันที่สามนะคะ 음악을 듣다 음악을 듣다 음악을 듣고 있습니다 อันนี้คือฟังเพลง แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ 음식을 만든다 ก็คือทำอาหารนะคะ โจทย์จะบอกว่า 음식을 만들고 있습니다 ข้อนี้ไม่ยาก รูปภาพเขากำลังทำอะไรอยู่ มีวิทยุ แล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังฟังอย่างเคลิบเคลิ้ม ข้อนี้ตอบข้อสามค่ะ 음악을 듣고 있습니다 ถูกกันไหมคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อสองค่ะ 지금 무엇을 하고 있습니까 คนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันก่อนเลยนะคะ
지금 무엇을 하고 있습니까?
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
일,
운동을 하고 있습니다.
운동을 하다 하고 있습 니다.
이,
운동을
공부를 하고 있습니다.
공부를 하다.
삼,
연필을 사고 있습니다.
연필을 사다.
사.
신문을 보고 있습니다.
신문을 보다. อืมคราวนี้นะคะ โจทย์บอกอะไรบ้าง 운동을 하고 있습니다 ข้อสอง 공부를 하고 있습니다 ข้อสาม 연필을 사고 있습니다 แล้วก็ข้อสี่นะคะ 신문을 보고 있습니다 คราวนี้เราลองไปดู 운동을 하다 운동하다 คำนี้นะคะ แปลว่าออกกำลังกาย 공부를 하다 공부를 하다 คำนี้คือเรียนนะคะ ต่อมาค่ะ 연필을 사다 연필 คำนี้แปลว่าดินสอ เขาทำอะไรคะ 사다 ซื้อดินสอค่ะ ซื้อดินสอ แล้วก็สุดท้ายนะคะ 신문을 보다 신문을 보고 있습니다 신문 ก็คือหนังสือพิมพ์ อันนี้คืออ่านหนังสือพิมพ์นะคะ เราลองมาดูอันที่เกี่ยวข้องดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่เกี่ยวข้องที่สุดคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ ผู้หญิงคนนี้กำลังเขียนหนังสืออยู่หรือว่าเอาง่ายๆก็คือถ้าดูจากภาพโดยรวมแล้วเขากำลังเรียนหนังสืออยู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะถูกทั้งสองข้อไหมคะ สำหรับข้อสอบแนวนี้นะคะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องจำให้ได้ก็คือคำกริยาถ้าเกิดเราจำคำกริยาได้เนี่ยเราจะได้ข้อสอบหลายข้อเลยนะคะทั้งการฟังแล้วก็การอ่านด้วยเพราะฉะนั้นคำกริยาค่อนข้างจะสำคัญค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ